Nice life nice life แค่เพียงมีรถที่คู่ใจ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Japan Bikes Way นะครับวันนี้ผมอยู่ที่กระทรวงพลังงานนะฮะก็เป็นจุดรวมพลสำหรับคนที่วันนี้ที่พวกเราจะมาร่วมเทิดพระเกียรติขับรถเทิดพระเกียรติกันนะครับกิจกรรมนี้เราทำกันมาต่อเนื่องแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 และนำโดยพลโทปวีณนะครับสิกขมณฑลแล้วก็คุณตั้มลงไม้
มีคำว่าเรา หากหัวใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดูสักครั้ง สิ่งที่หวังนั้นมันคงอยู่ไม่
การที่เขาได้เข้ามาทำกิจกรรมแบบนี้เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
คนไทยคนหนึ่งที่มีความรู้สึกคิดรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เส้นทางที่หัวใจต้องการ และเธอจงมั่นใจ ไม่ต้องกลัว และในการเดินทางของชีวิตฉัน